คือกูก็เพิ่งรู้นะว่าถ้ากูขยันเล่นเกมส้นตีนนี่กูก็จะเก็บอาหารแมวแค่แป๊บเดียวเว้ยไอ้เหี้ยในรอบที่แล้วที่กูเหลืออาหารแมวแค่เจ็ดตอนนี้กูมีแปดร้อยสามสิบห้าคิดไงวะและจากที่เจอเหตุการณ์ส้นตีนจากคลิปที่แล้วไปนี่ก็ทำให้กูรู้ว่าสมบัติแม่งมีความสำคัญขนาดไหนกูก็เลยไปฟาร์มสมบัติตั้งแต่เออ chapter สามมายัน chapter ปัจจุบันนี้ซึ่งแน่นอนว่ากูฟาร์มไปเยอะมากแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันเราจะมาเปิดกาชากันก่อนเว้ยแต่ก่อนจะเปิดกาชาเราก็ต้องไปสุ่มดวงกันก่อนมาลุ้นดวงกันหน่อยดีกว่าถ้ามันเป็นดวงที่ดีแล้วก็มันเหมาะเจาะสำหรับการเปิดมากเลยโอ้โหที่ดวงนิดเดียวไอ้สัสตอนนี้กูมีตั๋วอยู่ทั้งหมดสามใบแล้วก็ตั๋วพิเศษที่กูซื้อมาตอนที่กูกลับมาเล่นเกมนี้ทีไรกูต้องเสียเงินให้กับไอ้ตั๋วเหี้ยนี่ตลอดซึ่งตอนนี้มันไม่มีอะไรน่าสุ่มเลยนะเอาจริงไอ้ตู้นี้มันก็ แม่งมีตัวเหี้ยก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยดังนั้นเราจะสุ่มตู้อีสเตอร์ด้วยไปเลยไม่เกลือวันนี้ไม่เกลือเชื่อกูหรือต่อให้เกลือกูก็มีประกันอยู่ไอ้เหี้ยมันต่อยหน้ากูอีกแล้วตัวที่สองแล้วก็ตั๋วใบสุดท้ายเอาจริงตอนกูไปเปิดหลังไมค์เนี่ยมันมีโอกาสออกมากกว่าที่กูจะเปิดตอนในคลิปซะอีกนะไอ้เหี้ยกูเปิดในคลิปที่ไรกูได้อย่างนี้ตลอดเลยแล้วก็มาสุ่มตั๋วนี้กันเลยดีกว่ากูอยากจะรู้จริงๆเลยว่ามันจะได้อะไรดีๆกับเขาหรือเปล่าบางทีมันอาจจะได้ซ้ำหรือบางทีมันอาจจะไม่ได้ซ้ำก็ได้แต่ยังไงก็ตามไปเลยสุดยอดอภิมหาตั๋วที่การันตีว่ากูจะไม่เกลือ
You are my sunshine.
ฮ่าซ้ำไม่ซ้ำเฮ้ยกูเหลือเชื่อจริงเลยว่ะทำไมกู ไอ้เหี้ยวันนี้แม่งเกลือว่ะแม่งได้ดีเจนแลมาแล้วอ่ะอย่าบ่นอะไรมากกว่าตอนนี้เอาเป็นว่าเรามาเตรียมตัวสำหรับการตบพระเจ้ากันเลยดีกว่าเราต้องหาข้อมูลจากในนี้ก่อนนะว่าพระเจ้าน่ะเป็นจำพวกอะไรนี่ไงพระเจ้าไม่ใช่จำพวกเอเลี่ยนมันเป็นจำพวกบินไอ้เหี้ยกูก็ใส่ทีมตัวเอเลี่ยนไปซะเยอะเลยเอาเป็นว่าเราต้องจัดทีมตัวบินกันก่อนเราต้องการตัวบินที่มันสามารถ stun ได้เว้ยซึ่งแน่นอนว่าไอ้ที่นี่สามารถ stun ได้แต่กูแทบไม่ได้ up level มันเลยและเงินกูก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นด้วยแต่ก็เอาเข้าทีมไปก่อนแล้วกันไอ้นี่ที่กูอีโวมาสามารถแทงกับพวกตัวบินได้กูว่าไอ้นี่ไหวไอ้นี่โจมตีตัวบินแรงโอเคไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ที่กูบึงโอ้ช่างแม่งโอเคไอ้นี่สู้ทั้งเอเลี่ยนทั้งตัวบินได้พาแม่ไปด้วยไปสาเกก็ไม่เอาอะต่อมาก็คือตี้ที่สามารถสู้กับเอเลี่ยนได้เอาไอ้นี่ไปยืนเอาไอ้นี่ไป stun แล้วก็เอาน้องลูมิไปลุยตี้เป็นประมาณนี้แต่ก่อนอื่นเลยมึงเวลพออีโวเลยอย่าไปเสียดายผลไม้อะเก็บง่ายเฮ้บ นี่คือร่างอีโวมึงอะเนี่ยสามารถอัปเกรดนี้ได้โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลยความจริงคือกูลองตีไปแล้วหนึ่งรอบ รอบนี้กูจะมาแก้แค้นโดยเฉพาะเลยกูไปเก็บสมบัติจนมาครบและกูพร้อมที่จะขยี้มึงเต็มที่เลยว่ะไอพวกลูกน้องตัวกระจอกทั้งหลายมึงเจอน้องลูมิกูตบยับโอ้แต่ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดีเว้ยกูไม่สงสัยแล้วว่าทำไมคลิปที่แล้วน้องลูมิกูแม่งไม่อึดเลยเพราะแม่งไม่ใช่ชนะทางธาตุไอ้สัส นี่เป็นไงตีไม่เข้าไอ้ที่รอบนี้กูแม่งอัพมาเยอะมากเดี๋ยวแล้วตัว stun กูมันยืนอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้นี่แม่งอึดอยู่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะนี่ไง stun โอ้โหไม่มีโอกาสได้ stun ด้วยซ้ำเนี่ยเราไหวเว้ยเชื่อกูรอบนี้เราไหวแล้วไอ้เหี้ยรอบเดียวกูไม่ลงโอเครอบนี้มาเอากูลงที่บายแล้วโอ้ กูทรงนี้น่าจะยากนิดนึงนะเนี่ยกูต้องเอาซูเปอร์ฮีโร่ไปช่วยโลกหน่อยละไอ้ที่โดนพระเจ้าตอดอยู่งี้มันก็ไม่น่าใช่เรื่องนะเนี่ยคิดว่ามึงเจ๋งมากวะคือกูอยากรู้ตรงที่ว่ากูอีโวมึงมาทำไมวะคือทำไมกูรู้สึกเหมือนกูไม่มีโอกาสได้ใช้เลยวะ stun มามึงตีมันโดนแล้วนะเออ stun มาเรื่อยๆ stun stun ไม่โดนไอ้สัสตอนนี้มันมีช้างงอกออกมาอีกแล้วนะแต่เราอย่ากังวลไปเพราะตอนนี้กูยังมีน้องลูมิคอยออกมาสนับสนุนตลอดเวลาและก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากเท่าไหร่ในการที่เราจะชนะไอ้พวกส้นตีนนี่ตอนนี้เลือดพระเจ้ามันน่าจะลดไปประมาณไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยโอเคกองหน้าแม่งตายห่าหมดแล้วบุกทะลวงควงสว่านกาญจนบุรีเข้าไปไอ้เหี้ยแต่เข้าถึงตัวพระเจ้ามันโคตรยากเลยวะไอ้กูต้องการที่จะ stun มันเนี่ยมัน stun ไม่ได้หรือไงวะเออนั่นแหละลด damage มันเข้าไป เดี๋ยวอ้าวเย้เราชนะพระเจ้าแล้วเว้ยเราแม่งแข็งแกร่งจุดจบของมึงมันมาถึงแล้วกูแข็งแกร่งกว่ามึงกูอยู่จุดที่สูงกว่า ไม่ได้สมบัติเลยเนี่ยโอ้แล้วพวกมึงก็ไม่ต้องกังวลไปเว้ยว่าคลิปนี้มันจะจบไวเพราะว่ากูตีพระเจ้าตายหาไปแล้วตัวหนึ่งไม่ต้องห่วงเพราะกูอะเล่น chapter สองของพระเจ้าจนมาถึงตรงนี้แล้วยังไงล่ะเอาจริงนะแม่งไอ้ด่านพวกจักรวาลนี่แม่งโคตรยากเลยเล่นยากชิบหายตรงที่มันมีข้อผูกมัดมาเกี่ยวข้องเนี่ยแล้วตอนนี้เราก็พร้อมแล้วด้วยว่าพระเจ้าเนี่ยมันคือตัวอะไรแต่ก่อนที่จะไปเล่นกูต้องจัดทีมให้แน่ใจมากกว่านี้ก่อนกูรู้สึกว่า damage ทีมหลักกูมันเบาเกินไปเว้ยเอาบาฮามุดกลับเข้าทีมส่วนมึงไปแกนต้นตีนโอเคมาพระเจ้าตัวที่สองไหนดูดิฮะ ฮะเฮียอะไรเนี่ย what the fuck อย่าอย่าทำให้กางเกงมึงหลุดนะไอ้สัสกูยังไม่อยากติดเหลืองอ่าใช่แล้วนี่ก็เป็นตัวใหม่เว้ยเอ้ยเดี๋ยวนั้นแล้วอันนี้มันนับว่าเป็นตัวบินไหมเนี่ยกูว่าทรงนี้ไม่น่าจะนับเป็นตัวบินกูโดนกัดไม่หยุดเลยเฮ้ยไปไกลดิพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวนะถ้ามันไม่นับเป็นตัวบินแล้วกูจะสู้ยังไงทีมตัวกูมันสู้อะไรได้บ้างวะเนี่ยหรือมันนับว่าเป็นเอเลี่ยนวะไหนลองดูดิลูมิกูติลูนิกูตีไม่ได้โอ้โหนี่มันการโจมตีอะไรกันวะเนี่ย เฮียมันเสกสายฟ้ามันเดิมเลยนี่หว่าไอ้สัสกูรู้แล้วตัวที่สามารถต่อกรกับมันได้ก็คือพระแม่โอเครอมันโจมตีก่อนโอ้โหมันโจมตีได้ส้นตีนมากโอ้ไปเลยบาฮามุดตบอีกตบไม่ได้เออตบมันอีกเออไม่ได้ไม่ได้ตบเออตบกูว่ากูไหวเว้ยเฮียเชื่อกูเออกูไม่น่าไหวละ โอ้โหตีโคตรแรงเลยเฮียอะไรวะเนี่ยกูอยากรู้ว่าตรงที่ว่าเออถ้ากูส่งไอ้เฮียนี่ออกไปเฮ้ยแล้วมันกระเด็นได้หลายรอบจังวะ ไม่อะไม่นะว่าเป็นตัวบินไอ้ชิ้นตีแล้วไม่ stun อ้อ โอเคน้องลูมิกูแตกว่างานนี้เรามีปัญหาแล้วอะแต่มันยังไม่จบบาฮามุดกู cooldown เสร็จแล้วรอเลยมึงคงไม่ได้ฟ้าผ่าโดนบ้านกูใช่ไหมโอเคไม่โดนกูต้องเคลียร์ไอ้พวกเคียนี่ก่อนเออแล้วก็รอมันตีรอบนี้พอตีรอบนี้ปุ๊บกูก็จะลุยละ ไอ้เฮีย เลือดเหลือยี่สิบสี่อย่างนั้นเหรอก็ลุยกันเลยดิวะกูมีอาหารแมวพร้อมแล้วนะรอบนี้เนี่ยมึงอย่าคิดว่ามึงจะชนะกูได้นะเฮ้ยมึงไปไกลๆดิไอ้เฮียโลมาเนี่ยรออย่างใจจดใจจ่อใจเย็นๆรอมันใช้ skill ให้หมดก่อนแล้วบาฮามุดก็ค่อยออกไปลุยนะไม่รู้ว่าออกไปลุยเลยดิวะไปเลยไม่ต้องกู cancel เออเออเฮียมันต้องอย่างนี้ดิวะเราชนะพระเจ้าสองตัวเลยว่ะตอนเนี้ยแต่กูอยากรู้ตรงที่ว่ามันจะมีพระเจ้าตัวที่สามหรือเปล่าคือถ้ามันมี chapter สามอีกนี่กูน่าจะเหนื่อยตายห่าจบไปสำหรับด่านนี้แล้วกูก็ไม่ได้สมบัติด้วยโอ้ แล้วก็เป็น cutscene ที่เราสามารถยึดจักรวาลได้อีกแล้ว ไม่ดูไหนดูดิมันมี chapter สามจริงๆจะไอ้เฮียมันมีจริงๆด้วยนี่เป็น stage สามและ stage สุดท้ายสินะเนี่ยไอ้เฮียไอ้เฮียมันเอาตัวเฮียนี่มาขายกูอีกแล้วถามว่ากูซื้อไหมโอเคเอาเงินกูไป โอ้มึงมึงดูเฮียดิ Limited Time Only Champion Sale ว้าว ว้าวเฮียเอาล่ะ พอเคลียร์นั้นปุ๊บเราก็จะได้ร้อยอาหารแมวมาฟรีๆนะเฮ้ยมันแจกน้อยจังวะไอ้เฮียบางทีกูอยากได้เยอะกว่านั้นนะ และนี่มันอะไรเนี่ย Cat God the Great What ความสามารถคือชนะทุกตัวในการผลัก What the fuck นี่มันมีให้ตัวละครกูด้วยเหรอเนี่ย กูต้องเอาไปเล่นซะหน่อยละให้อีโวได้ด้วย แล้วกูจะไปหาจากไหนเนี่ยไอ้ผลไม้ทองทำไมกูรู้สึกว่าถ้ากูอีโวมึงแล้วกูไม่คุ้มเลยวะ เฮ้ยหรือว่าบางทีมันอาจจะเก่งพอๆกับบามุดก็ได้นะเว้ยไอ้ที่เงินกูหมดราคาอัพมึงแพงจังอะไหน ต้องเอาไปลองหน่อยเนี่ย ต้องเอาไป test ในด่านไหนสักด่านสินะเนี่ยกูเนี่ยค่าปล่อยตัวคือ สาม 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 ก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นไหนกูอยากเห็นแล้วเนี่ยไอ้ที่การโจมตีของพระเจ้าเนี่ยเป็นไงวะโอ้โหกางเกงก็จะหลุดเหมือนกันไอ้สัสโหตัวโคตรใหญ่โอ้โหการโจมตีที่โคตรอลังการฟ้าผ่าแบะ โอ้ my god นี่มันอาจจะโคตรเก่งเลยก็ได้เนี่ยโอ้โหแต่ดูทรงแล้วน่าจะ ชาติหน้าน่าจะถึงไงเนี่ยถ้าเดินเนี่ยและดูทรงน่าจะโจมตีช้าด้วยและสรุปกูอีโวมึงมาทำไมวะเนี่ยโอเคเรามาเตรียมพร้อมสำหรับการเห็นสิ่งมหัศจรรย์ในโลกนี้กันดีกว่านะพระเจ้าแมวผมสีทองที่แสนจะสลวยเนี่ยปะทะกับพวกมอนที่มันจะออกมาจากบ้านเชียนั่นมันจะเป็นยังไงวะไปปลุกปีศาจในตัวมันออกมาเว้ยเรียกมันออกมาคือมึงไม่ต้องเรียกหมีดำออกมาก็ได้นะเว้ย ไหนโจมตี ฮะ What the fuck กู ไอ้เหี้ย ทำไมมัน ทำไมมันกระเด็นได้แค่ครั้งเดียววะไอ้เหี้ยทำไมตอนกูไปสู้กับไอ้แค่นั้นมันกระเด็นได้ตั้งหลายทีเลยวะกูไม่เข้าใจกูงงกูไม่ get กูไม่อยาก get ด้วยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเป็นไปได้ยังไงวะไอ้เหี้ยมึงเป็นพระเจ้าได้ไงไม่กูเอาพระเจ้าเกมมาหรือเปล่าและสรุปกูอีวงมาทำไมเนี่ยไอ้กูหมดคำจะพูดกับมึงจริงๆวะมึงแม่งกระจอกไม่พอตัวมึงยังจะทำให้กูเสี่ยงติดเหลืองอีกต่างหากคือถ้าจะให้กูเคลียร์ chapter สามในตอนเนี้ยกูบอกเลยว่าไม่เสร็จแน่ๆ เพราะดูทรงน่าจะใช้เวลาเป็นชาติเลยกว่าจะเคลียร์เสร็จอะเอาเป็นว่าเราจะทำอย่างอื่นไปก่อนนะ แล้วก็คลิปหน้าค่อยมาบวกกับแม่งว่าน่าจะเป็น chapter สุดท้ายที่เราจะได้เล่นกับไอ้เกมแมวนี่แล้วนะ เท่าที่กูดูนี้นี่น่าสนใจสุดแล้วมั้งเนี่ยถ้าจะตีเนี่ยความยากระดับอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีข้อผูกมัดคือใช้ได้แต่ตัว normal กับ special โอเค ทีมีประมาณนี้ลุยกันเลย โอ้พระเจ้าช่วยที่อะไรวะน่ะแล้วมีแต่ normal กับ special ให้กูสู้กับไอ้เชี่ยเดียนะกูไม่เห็นความหวังเลยวะพระเจ้าต้องช่วยกูพระเจ้าพระเจ้าผลักมันออกไปพระเจ้าเออผลักมันออกไปผลักมันออกไปผลักมันออกไปฟ้าผ่าใส่เออไม่ช่วยเฮียอะไรกูเลยไม่ก็ เออเดือนลดไปแค่สามเปอร์เซ็นต์มึงทำมาให้ใครเล่นเนี่ยแล้วอันนี้มันคือด่านอะไรวะเนี่ย Honey Trap หมายความว่าไงกับดักกับดักสำหรับคนเงีย บอกกูทีว่าเป็นเอเลี่ยนนั่นไง ซึ่งกูจำความสามารถมันได้คือมันจะยิงทำให้แมวกูไม่สามารถขยับไปไหนได้ และตัวที่ป่วนมากกว่าที่จะเป็นไอเคียนั่นก็คือไอเคียนั่น แล้วมึงเห็นไหมใช่มันเดินไม่ได้เว้ยต้องเดินผ่านไปด้วยความเร็วแสงเลยนะเนี่ยซึ่งน้องลูมิกูน่าจะไปทันแล้วมันตัวเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย yo what the fuck หยุดเลยมึงหยุดเลยโอเคถึงตัวแล้วเรียบร้อย โอ้โหทีเดียวเลยเหรอไอ้เหี้ยแต่น้องลูมิกูยืนแข็งมากโอเคไม่น่าพูดเลยแล้วมาตีบ้านกูแล้วอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ เนี่ยไอ้นกเชี่ยนี่ก็เนี่ยโอ้โหโคตรแรงเชี่ยโอ้โอ้ย เข้าไปใกล้มันให้ได้เข้าไปใกล้มันให้ได้เออกูแตกเออเดินฝ่าเข้าไปแล้วก็ไปฆ่าไอ้เชี่ยขาวนั่นทิ้งซะน้องลูมิกูไม่สามารถสู้ได้โอเคแตก ตายหาหมดแผนกูไม่ work กูแตกอีกแล้วไอ้สัตว์โอเคตายแล้วแผนกูกูไม่รู้จะวางแผนยังไงแล้วกูนึกไม่ออกแล้วไอ้เหี้ย oh my god โอเคไอสัตว์กูยอมไอ้เหี้ยไอ้ผึ้งส้นตีนเอ้ยกูคงต้องไปศึกษาหาข้อมูลให้มากพอมากกว่านี้ที่จะกระทืบมึงรอกูได้เลยกูแล้วจับมึงถอดเหล็กในและกินน้ำผึ้งอย่างอร่อยแต่ก่อนที่จะจบคลิปกูยังเชื่อว่าดวงกูยังดีอยู่ไปเลยโอ้ เหี้ย เออดีไอ้เหี้ยซ้ำอีกแล้วไอ้สัตว์